จุดนี้ครับผม มีดอกอยู่นะครับจะเป็นดอกน้อยๆสามดอกนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก สอง นี่คือเห็ดระโงกเหลืองนะครับผม ดอกน้อยๆครับ นี่คือระโงกเหลืองนะครับผม นี่ คู่งามนะครับ ดอกงามๆนะครับผม กำลังผลไข่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดระโงกนะครับมาเก็บเห็ดครับนี่จุดนี้ครับสามดอกแล้ว ด้านหน้าครับดอกหนึ่งเป็นดอกที่สี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ดอกที่ห้า ดอกที่หกครับ หกดอกแล้วครับผม ดอกที่เจ็ดดอกที่แปดดอกที่เก้าดอกที่สิบนะครับ จุดนี้สิบดอกนะครับก็ยังบ่ทันเคลียร์เบิดนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นครับมีอยู่สิบดอกครับผม อีกจุดหนึ่งครับผมนี่ นี่ครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนี่จุดนี้ อู้แปดดอกครับผม ครับผมนี่คือเห็ดระโงกเหลืองนะครับอันนี้บ่ได้ตั้งไว้บ่ได้คอนเทนต์อย่างเดียวครับนี่ หลายคนอาจจะคิดว่าเอามาตั้งไว้เลี้ยงกันไว้บ่แล้วไทยเฮ็ดคอนเทนต์ อันนี้คือตามธรรมชาติแล้วครับ นี่แมนเบิดนะครับนับดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็ดอกหนึ่งครับนี่ดอกที่เก้านะครับ อันนี้คือเกิดตามธรรมชาตินะครับยังบ่ทันเก็บไทยพี่น้องเลยเบิ่ง หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นคอนเทนต์บ่เฮ็ดคอนเทนต์บ่บ่แม่นครับอันนี้คือจริงครับ เห็ดระโงกขาวนะครับ ดอกหนึ่ง ดอกบานโอ้ ดอกบานนะครับยังใช้ได้อยู่ครับผม ตอนนี้ในตาก็จะเป็นเห็ดระโงกเหลืองทั้งดอกบานทั้งดอกตูมครับ นี่คือผลงานการหาอยู่หากินครับ อีกดอกหนึ่งครับ ระโงกขาวนะดอกบาน ยังใช้ได้อยู่ครับเนี่ย โอ้ จับยางมาลามาระวังนะ ถือ ต้นไม้กอไม้เนี่ยหักแตกนะ ดอกงามดีครับ ครับผมนี่คือเห็ดระโงกขาวนะครับสองดอกตุ่มๆเลย นี่โอ้ นี่คือเฟานะครับ นี่ครับผม ดอกงามๆครับ ดอกหนึ่งครับเนี่ย หักนะครับว่าเป็นนะครับเนี่ย สองดอกนะครับ ใส่ใส่ตาครับผม ดอกนี้ก็งามดีครับ โงกเหลืองนะครับ ดอกนี้ครับ เป็นภูมิอีกดอกนึงครับ ดอกกำลังงามเลยครับ ด้านนี้ครับ ดอกบาน นี่เหลือแต่ขาแล้ว แต่ขาเอาไว้เป็นเสื้อครับ จุดนี้ก็ในดอกงามอยู่ครับผม ครับผมนี่คือผลงานการหาอยู่หากินในเช้านี้นะครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายทุกช็อตให้พี่น้องได้เบิ่งครับตอนแรกก็บ่ตั้งใจถ่าย เพราะว่าจะถ่ายเอาเป็นช็อตสั้นๆนะเอาไปลง ใน คลิปสั้นนะครับก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปยาว ก็เลยถ่ายไล่นี่นะครับถ่ายก็เลยถ่ายไล่ตั้ง แต่ว่าก็มีหลายๆช็อตนะครับก็จะเอามาร่วมให้พี่น้องได้เบิ่ง ซึ่งเป็นผลงานการหาอยู่หากินในเช้าเดียวกันนะครับ นี่คือบทสรุปนะครับ ขึ้นมาใส่เวลาประมาณจะเกือบสองชั่วโมงนะครับก็ได้พออยู่พอกินอยู่ครับผม ขอบคุณทุกพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับ